สวัสดีครับ กลับมาพบกับไปจาก Fitness Expert Thai นะครับ มากับแบรนด์เหมือนเดิม BlazePod นะครับ หาคราวที่แล้ว Body Weight กับ BlazePod ไปนะ เป็นแบบ circuit มีหลายคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ฝึกท่าที่หนักกว่านี้ หรือว่ามีแบบแยกเป็นท่าๆให้ไหมมีนะครับ วันนี้ไปจะมานำเสนอนะทำแบบเป็น Body Weight ที่ทุกท่านเล่นกันเลย เดี๋ยวนี้ไปจะมาโชว์ให้ดูว่า Body Weight กับ BlazePod มันไปด้วยกันได้ยังไงนะนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยส่วนท่าแรกวันนี้ไปจะทำเป็นท่า Sit Up นะครับที่ทุกคนทำกันได้อยู่แล้ว แต่มันจะเพิ่มความหลากหลายนิดนึงคือมันจะมี pod ข้างๆนะครับทุกคนใช้โปรแกรม random เลยนะครับ ใช้โปรแกรม random กดเข้าไปกดสีตามใจชอบ ให้มัน random ให้เรา จุดแรกก็เป็นจุดเริ่มนะครับ ตรงกลาง sit up ปกติ ส่วนข้างๆมีไว้ twist นะครับ เป็น sit up ขึ้นมาแล้ว twist แตะให้ไฟดับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันทำกันเลยกันนะครับ อ่ากลับมาพบกันกับท่าที่สองนะครับท่าแรกเป็นไงบ้างครับ เล่นหน้าท้องไปตึงๆนิดนึงนะไปก็ตึงนิดนึงนะจังหวะ twist ท่าที่สองนะครับเป็นท่าที่เอาไว้กระชับต้นแขนด้านหลังนะคุณผู้หญิงใช้กันเยอะนะครับท่านี้เราเรียกว่า tricep bench dip แต่ไปยังพิเศษให้นิดนึงนะเราเล่นร่วมกับ BlazePod จังหวะที่ปกติแล้วเราย่อตัวลงไปนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะจังหวะเราขึ้นมาเราเพิ่มนะครับเอาเท้าไปเหยียบที่ BlazePod นิดนึงนะเราเรียกว่าท่า tricep bench dip with BlazePod นะอ่ะไปดูกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักสิบครั้งนะครับอ่ะไปดู โอเคตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับต่อไปนะท่าที่สามนะครับผ่านมาแล้วกับทั้ง sit up tricep bench dip with BlazePod นะครับท่าต่อไปเป็นท่ายอดนิยมของคนทุกคนเล่นเป็นกันอยู่แล้วนะครับท่า squat นะครับแต่ในเมื่อเรามี BlazePod เป็นเพื่อนอยู่แล้วรวมกับ body weight นะครับ BlazePod กับ body weight เราก็ squat ธรรมดาไม่ได้เราก็เพิ่มเลเวลเข้าไป เพราะเราตั้งเป็น random อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะสุ่มให้เราเอง ไฟขึ้นอันไหน squat อันนั้นแต่ถ้ามันอยู่ห่างเราทำยังไงคุณไป skip ผม skip ไปแล้วพอตรงแล้วเราค่อย squat นะครับแต่ละท่านเนี่ยท่านผู้หญิงแต่ละท่านเนี่ยบางคนเนี่ยต้องการทำเป็นวันหนึ่งร้อยครั้งสองร้อยครั้งตามสบายเลยนะครับแต่ผมขอขออนุญาตทำแค่สิบครั้งก่อนก็พออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยโอเคนะครับมากลับมากันกับท่าที่สี่ท่าสุดท้ายของเรานะครับท่านี้ทุกคนก็ใช้เยอะอยู่แล้วนะปกติแล้วท่าที่เห็นใน BlazePod เยอะๆคือท่า plank นะครับวันนี้ผมจะให้มาดูอีกมุมหนึ่งนะมีโปรแกรมสำเร็จอยู่แล้วนะแล้วหรือไม่ก็ทำเป็น random ปกติเหมือนเราวันนี้เราเน้นเป็นโปรแกรม random กับใช้ body weight นะครับโปรแกรมนี้เรียกว่า side plank นะครับเป็นการออกกำลังกายของ core body นะครับคือแกนกลางลำตัวหรือว่า ข้างลำตัวด้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า BlazePod นะครับเล่นกับ side plank แล้วมันจะสนุกไหมคือกติกาไม่ได้ยากเลยแค่แค่เรา side plank ไว้นะครับภายในหนึ่งนาทีแล้วก็แตะให้ได้มากที่สุด มันค่อนข้างจะเหนื่อยผมลองแล้วเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันนะ ทุกคนทำตามไปด้วยกันนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับ Body Weight กับ BlazePod นะ ทั้งหมดวันนี้นะทั้งหมด สี่ ท่าเหนื่อยไหมครับ มี Sit up tricep bench dip squat นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายที่ side plank นะครับ เรานำเสนอให้ทุกท่านดูนะครับ สอง อี พี ที่ผ่านมาผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้หญิง คุณผู้ชายที่ออกกำลังกายเองที่บ้านที่มี BlazePod อยู่ที่บ้าน หรือบรรดาโค้ชโค้ชเองนะครับที่ได้คุยกับผมมาโดยตลอดนะว่าอยากไปสอนนักศึกษาอยากไป train ลูก train นะครับ train bodyweight ประมาณไหนประมาณนี้นะครับทั้งสอง อี พี นะฝากด้วยกับสอง อี พี นี้ bodyweight กับ BlazePod นะมันไปควบคู่กันได้ หรือมี feedback ยังไงแบบติดปัญหาอะไรก็ส่งมาคุยมาแชทกันเหมือนเดิมได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากด้วยฝากทุก อี พี เลยนะครับบูธของ BlazePod นะครับที่ซูเปอร์สปอร์ตสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามนะครับเราขายทุกวันเปิดทุกวันใครอยากลองเล่น อยากขอคำแนะนำไปเจอผมที่นั่นได้นะครับเราก็จะมี ผู้แนะนำการใช้ตัว BlazePod อยู่ที่นั่นตลอดเวลา แล้วก็อย่าลืมนะครับถึงแค่วันที่สามกรกฎาคมนี้ที่มีโปรโมชั่นราคาลดสุดโหดอยู่ที่นู่นนะผมบอกไปแล้วเมื่อหลายๆคลิปนะฮะว่าเราลดทันทีเลยถ้าไปซื้อหน้าร้านที่ซูเปอร์สปอร์ตนะยังไงไปฝากด้วยนะครับแล้วก็พบกันเรื่อยๆกับ BlazePod มีอะไรก็ สอบถามแล้วก็ส่งมาเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้แบบนี้แบบนี้มีคุณลูกค้าซื้อไปแล้วทักมาบอกว่าขอท่า bodyweight ให้ไปจัดให้นะครับแล้วมาดูกันว่า อี พี ต่อไป ถ้าไม่ใช่ bodyweight กับ BlazePod แล้ว BlazePod มีประโยชน์หรือทำอะไรได้อีกแล้วเจอกันครับ